แล้วก็ถือโอกาสนี้ขอแสดงความยินดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับทุกท่านที่ได้รับการก้าวหน้าในการรับราชการอีกขั้นหนึ่งค่ะ ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นถือว่าเป็นหน่วยงานหลัก ในการที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง รวมถึงการดูแลทุกสุขของประชาชน แล้วก็เป็นกลไกที่สำคัญในการผลักดันนโยบายของรัฐบาลให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นนโยบายเรื่องของการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม ปัญหายาเสพติด การค้ามนุษย์ หรือการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเป็นต้น ซึ่งการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านนั้น ก็ต้องยึดหลัก ธรรมาภิบาล หรือหลักในการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี รวมถึงความเสมอภาค เป็นธรรม โปร่งใส และที่สำคัญต้องไม่เลือกปฏิบัติ และ ต้องทุ่มเทในการเสียสละเวลาและอุทิศแรงกายแรงใจ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะอย่างเต็มที่ ซึ่งถ้าด้วยความพยายามและความทำงานที่เข้มแข็งเช่นนี้ก็จะสร้างความชื่นใจประทับใจแล้วก็น่าเชื่อถือให้กับประชาชน ให้สมกับคำว่าตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชนค่ะ ซึ่งดิฉันถือว่าทุกท่านในที่นี้ เป็นผู้ที่ผ่านการพิสูจน์ว่าท่านได้ทุ่มเท และทำงานปฏิบัติหน้าที่ อย่างเต็มที่ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ และรวมถึงการเสียสละเวลาของครอบครัว และอุทิศเวลาให้กับงานและภารกิจในการดูแลประชาชนและบ้านเมืองเป็นอย่างแรกนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณในความทุ่มเทและความตั้งใจตลอดอายุการทำงานตั้งแต่ต้นมาจนถึงวันนี้นะคะฉันเองรู้สึกยินดีค่ะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตั้งแต่ท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านผู้บัญชาการตำรวจ แห่งชาติ แล้วก็ท่านผู้บังคับบัญชาระดับสูงของตำรวจทุกท่าน เห็นความสำคัญในการสร้างขวัญกำลังใจ ให้แก่เจ้าหน้าที่ทุกท่านในการปฏิบัติงาน และรวมถึงการส่งเสริมให้เกิดโอกาสในการก้าวหน้าในการทำงานของข้าราชการชั้นผู้น้อย แล้วก็เป็นการตอบแทนคุณงามความดีของบุคลากรทุกท่านเหล่านี้ที่ได้ทำงานทุ่มเทและเสียสละการทำงาน แล้วก็เสียสละเวลาและอุทิศตนอย่างเต็มที่เป็นเวลายาวนานค่ะ อย่างไรก็ตาม งานของตำรวจนั้นเป็นงานที่เราเรียกว่าหยุดนิ่งไม่ได้ จะต้องมีการเตรียมตัวพัฒนาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการที่ทุกท่านนั้นก็ต้องมีความหมั่นในการที่จะขยันเพิ่มพูนความรู้ และก็การมุ่งมั่นตนเองในการพัฒนาและรองรับต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นต่างๆเหล่านี้ให้มากขึ้น รวมถึงความสามารถในการที่จะก้าวทันต่อโลกและวิวัฒนาการรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆที่นับวันมีแต่ความสลับซับซ้อน แล้วก็มีความยากขึ้นเรื่อยๆตลอดเวลา นั่นก็คือสิ่งที่เป็นงานที่ควบคู่กับภารกิจที่เราต้องทำงานอยู่ทุกวันนี้สำหรับรัฐบาลนะคะ ฉันก็เรียนยืนยันค่ะว่านอกจากการที่เรายืนยันในการส่งเสริมการสร้างขวัญกำลังใจ การให้ผู้บังคับบัญชาดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาทุกท่านให้มีโอกาสในการเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการในหน้าที่การงานแล้ว ก็ยังสนับสนุนการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในทุกๆด้าน รวมถึงการพัฒนาองค์กร การพัฒนาบุคลากร และรวมไปถึงการจัดสวัสดิการที่เหมาะสมให้แก่ข้าราชการตำรวจด้วยเช่นกันค่ะ เพื่อให้ข้าราชการตำรวจทุกท่านนั้น มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี แล้วก็การทำงานของตำรวจนั้นจะได้ทำด้วยความภาคภูมิใจ แล้วก็ทำด้วยความมีกำลังใจและพลังใจในการทำงานร่วมกัน เพื่อผลสุดท้ายก็คือการประสบความสำเร็จของการทำงานของตำรวจ สุดท้ายนี้ดิฉันขอถือโอกาสนี้นะคะ แสดงความยินดีกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ถือโอกาสแสดงความยินดีและความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวและญาติมิตรของท่านค่ะ ซึ่งหลายท่านก็ทราบว่าได้มาอยู่ในที่นี้ด้วย รวมถึง ญาติและครอบครัวของทุกท่านนะคะ ที่ได้รับฟังทางด้านของต่างจังหวัดนะคะ ทุกท่าน ขอถือโอกาสนี้นะคะ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ และพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ทุกท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และขอให้แคล้วคลาดต่ออันตรายทั้งปวง มีพลังกายพลังใจ พลังสติปัญญาในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อสร้างความผาสุกให้สังคมประเทศชาติ และพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ